สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาจ้ามาเบิ่งปลาสลิดจ้า อันนี้อีแม่เพิ่นเฮ็ดปลาสลิดแห้งมาให้ค่ะ ก็บ่แห้งปานใดเนาะจ้าเนาะ เพิ่นส่งมาให้จากจังหวัดบึงกาฬพู้นค่ะพี่น้อง ใช้เวลาประมาณ2มื้อเนาะค่ะฮอด นี่ค่ะ แห้งเลยค่ะปลาสลิดโตบักใหญ่เลย โตส่ำฝ่ามือเลยจ้า อันนี้เป็นปลาสลิดธรรมชาติเนาะจ้า พอดีเฮามีสระอยู่2บ่อติดกันนะคะ แล้วช่วงที่น้ำท่วมเนาะ น้ำมันก็ไหลเข้ามาแม่นบ่ค่ะ แล้วลูกปลาก็สิมาขังอยู่ในนั้นจ้า ช่วงพอน้ำลดแล้วเพิ่นก็สิไปไสบ่ได้ก็ขังอยู่ในนั้นเลยจ้ะ อยู่ในบ่อ ทั้ง2บ่อจ้ะพี่น้อง ปีนี้อีพ่ออีแม่เลาขายปลาได้ ปลายังบ่เบิดหนองอยู่จ้า ปลายังบ่เบิดบ่อ ได้ 5-6 พันละจ้า เพิ่นขายปลาเนาะ มีแต่ปลาข่อรุ่นเดียวกันหมดเลยจ้า ปลาธรรมชาติ นุชสิตัดอันนี้มันออกก่อนจ้ะ เวลาทอดมันจั่งบ่ไหม้แล้วก็บ่คุลงน้ำมันนะจ้ะ คันตรงนี้มันคุลง มันกรอบแล้วมันคุลงไปในน้ำมัน มันก็สิเฮ็ดให้ตัวอื่นไหม้ไปนำจ้ะ ตัดออกไปเลยค่ะ นี่ คิดฮอดเนาะจ้ะ คิดฮอดบ้าน อีแม่เพิ่นก็อยากให้ลูกได้กินปลานำจ้ะ <laughs> เพราะว่าได้กลับไปกินคุปีเนาะจ้ะเนาะ ปีนี้บ่ได้กิน ที่จริงหลายปีก่อนเพิ่นก็เคยส่งมาให้อยู่จ้ะ ส่งมาให้บักหลายหนึ่งเนาะ เป็นปลาสลิด ปลาสลิดนาบ้านเรานี่แหละจ้ะ โตก็สิบ่ดำคือจั่งปลาสลิดที่เขาเจ้าขายในตลาดที่เขาเจ้าเลี้ยงเอาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นปลาสลิดที่มันอยู่ในน้ำ ในบ่อ บ่อมันสิเป็นแบบบ่อดินเหนียวผสมดินทรายน่ะจ้ะ ออกน้ำก็ออกใสๆขาวขุ่นเนาะ สีปลามันก็เลยออกมาเป็นแบบขาวๆ เกล็ดปลาก็ออกเป็นแบบขาวๆ นี่จ้ะ อันนี้ปลาแห้งหรือว่าปลาเกลือนั่นนะจ้ะ ได้ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่ง <laughs> นี่จ้ะ หอมค่ะพี่น้อง ปลาอันนี้สิปิ้ง ปิ้งหอมๆเนาะจ้ะ ไฟอ่อนๆ ปิ้งหอมๆ เป็นปลาขาวเพิ่นเฮ็ดมาให้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเอาไว้ก่อนเนาะ มื้อนี้สิทอดปลาสลิดก่อนจ้า พู้นละจ้า เดือนมีนาพู้นเด้อจ้าพี่น้อง สิได้กลับบ้านไปถ่ายจับปูจับปลาหนองสระหนองปลาให้เบิ่งค่ะ เพราะว่านุชก็สิได้กลับไปทำธุระเนาะจ้ะเนาะ ไปหมดครอบครัวเลย 3คนพ่อแม่ลูก ลองทอดตัวปลาขาวเบิ่งตัวหนึ่งจ้ะ ทอดแบบกรอบๆเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ปลาสลิดนี่ที่จริงคันแบบตากแบบแดดเดียวเนาะ สลิดแดดเดียว เอามาทอดก็สิได้เนื้อฟูๆ นุ่มๆ เนาะจ้ะ อันนี้เพิ่น อีแม่เพิ่นก็อยากให้กิน เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบแห้งๆ มาเลย เพิ่นขายกันอยู่แถวตลาดนี่ก็บ่แม่นถูกๆ เด้อจ้ะเด้อ ปลาสลิดเขานี่ โตใหญ่เลยจ้ะ ทอดกรอบๆ เหลืองๆ แบบนี้ค่ะ พลิกไปพลิกมา เฮ็ดไฟอ่อนๆ ค่ะ อันนี้นุชปรับไฟลงเรื่อยๆ นะจ๊ะ เพราะว่าคันไฟแรงส่ำเก่าเพิ่นสิไหม้ไปหน้านะจ๊ะ เพราะน้ำมันเพิ่นสิร้อนขึ้นเรื่อยๆ นุชก็เลยต้องปรับไฟลดลงให้น้อยกว่าเก่าจ้ะ ให้มันเบากว่าเก่า นี่จ้ะ เหลืองหอมขนาดเลยพี่น้อง สะออนจ้ะ สะออน อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ให้น้องสาวส่งมาให้ ได้ตึกแหเอาจ้ะ ขายปลาก็ได้ ยังบ่ทันได้ดูดหนองสระดอกจ้ะ อีพ่อเพิ่นก็ไปตึกแหเอา ตึกได้มาก็ได้มาเทื่อละหลายๆ ก็ขายค่ะ สมัยนี้รู้ข่าวกันง่ายเนาะจ้ะเนาะ ว่าแต่โพสต์ลงเฟซบุ๊กเพิ่นก็รู้จักกันหมดจ้ะ บ่ได้คือแต่กี้ที่ขายปลาก็ต้องขี่รถเลาะ แม่นบ่จ้า คุมื้อนี้โพสต์ลงเลยเฟซบุ๊ก
ทำไมเอา
เพิ่นมานำซื้อเอาฮอดหม่องจ้ะ
ไปนั่นอ่ะไปทอดมันอร่อย
อะไรนะ
ปลาที่ตากแดดนะมัน
หอมบ่พี่น้อง หอมขนาดเลยค่ะ เบิ่งดูหน่อย อื้อหือ กินได้เบิดก้างเด้อค่ะเด้อนี่ โตแบบหนาๆ ใหญ่ๆ เลยค่ะ โตเท่าฝ่ามือ คิดถึงเมนูหยังน้อพี่น้อง ทอดปลาสลิดนี่ ส้มกินกับตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ปลาทอดหอมๆ จ้า เฮ็ดไฟอ่อนๆ คันเฮ็ดไฟแรงก็สิไหม้ก่อนสุก เราเฮ็ดไฟอ่อนก็สิกรอบไปฮอดกระดูกเลยจ้ะ ว่าแต่ถืกน้ำมันโตเพิ่นก็สิอ่อนลงเลยค่ะ แต่ว่าพอขึ้นจากน้ำมันพักไว้จนเย็นแล้วเพิ่นก็สิกรอบค่ะ มีคลิปอยู่เด้อจ้ะเด้อ คลิปปลาตะแกบจ้ะ ตะแกบตึกแห นาตะแกบ สระนาตะแกบ <laughs> ให้น้องสาวส่งคลิปวิดีโอมาให้ ตัวใหญ่เลยค่ะ ทางบ้านเพิ่นก็กินปลาจนหน้าสิเป็นปลาจ้ะพี่น้อง เทิงต้ม เทิงแกง เทิงป่น เทิงแจ่วเนาะ เทิงทอด เทิงย่าง บอกว่าให้เพิ่นเฮ็ดแห้งไว้ถ้ากิน ยามบ่มีแนวกินนะจ้ะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย กูกินจนหน้ากูสิเป็นปลาแล้วว่าซั้น แดดก็ส่องพี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อจ้า แดดส่อง เพราะว่านุชเฮ็ดกับข้าวนอกห้องนะจ้า ยามเช้าๆนี่แดดสิส่อง ทอดไว้กินเที่ยงเนาะจ้ะ ของมาฮอดก็ทอดเลยค่ะ บ่ท่าไว้โดนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอยากกินแรงค่ะ
แม่คะ อยากกินน้ำแตงโมอ่ะ
เดี๋ยวแม่ทำให้ รอก่อนแป๊บนึง ลูกสาวก็อยากกินน้ำแตงโมจ้ะ ซื้อแตงโมมาเป็นหน่วย ปั่นกินแต่น้ำมันจ้า กรอบคักขนาดพี่น้อง กินได้เบิดกระดูกเลยจ้าเนี่ย บ่ต้องใบ้ก้างออกค่ะ กัดเบิดโตเลยจ้า แม่เพิ่นหมักมาแบบ หมักเกลือมาแบบนัวๆพอดีค่ะ บ่เค็ม นุชก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอฝากให้ทุกคนกดซับสไครบ์ติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ